อ่าตอนนี้กำลังประกอบนั่งร้านนะคะ
นี่นี่สองอัน
อ่าทีมงานช่วยกันนะ FC ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะคะคอลลาเจนนะคะกาแฟนะคะครีมเซรั่มนะคะสบู่ก็อย่าลืมไปซื้อน้ำช่อง
เออเจหลานพ่อ
บ้านนาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ก็โทรได้ที่
พ่อใจเย็นๆพ่อ
0 9 8 5 5 5 2 6 6 นะคะหรือ
พ่อแล้วไปเฮ็ดตากแดดแหม่เขาเจ้าก็ยกอันนั้นมาแล้วเขาเจ้าก็จะเอาอันนี้ใส่เฮ็ดงาน <laughs>
เอาจะไปต่อ
สองหัว
เอาบ่บ่ต่อตรงนี้บ่จ้ะโอสี่อัน
ก็เห็นยังบ่เปลือง
คือบ่ยางไปพุ่นน่ะ
เพราะว่าย่านฮักผลิตภัณฑ์เขาอยู่
เมื่อเมื่อ
ครับ
กองตรงนี้ยังกอง
แต่ไกลๆเด้อ
นี่ทั้งข้างพี่มันบ่แม่นใจทั้งข้างนี่พี่
ยับเข้าไปติดฝุ่นยังประกอบก็บ่ได้อ้าว
เบิ่งได้เพื่อละ
เฮ้ยเนาะ
เราทำทาอยู่สิรอบเมื่อกี้นี่นะ
บ่จะมาหาเว้า
เราทำทาซื้อ
ทายซื้อ
โอ้ยอีหลีนี่แหละ
ว่า
เมื่อกี้นี่โต๊ะเมื่อกี้กับพอดีล่ะ
ถ้าเป็นข่อยเป็นลูก ถ้าเป็นข่อยเป็นลูกชายข่อยจะแล่นเฝ้าแล่นขึ้นไปซอยบ่เดี๋ยวข่อย
ถ้าลูกไส้เด้ถ้าเป็นลูกไส้เด้
อืม
ผมไม่ได้ทั้งคน
ขาสั่นเบิ่บเบิ่บเบิ่บเลยบัดนี้เอ้า
แม่นทั้งคน
โกพี่โกไปเติมแก๊ส
ที่ไหน
โอ้ยแจ๋ว
บ้านแรง
ก็ก็ลุงพันธุ์
ไปถอย
เออเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
ลุงพันธุ์ไปรับเด็กก็ให้แกแวะก็ได้
ไม่ไปคนละอย่างแต่ที่โกเนี่ยไปกับนี่ไงไปกับ
จ้าไปดิบุญมากล้ามาได้บัดนี้
เอารถไหนไปครับกระบะ
ตั้มตั้ม
ครับ
ซอยของมันบ่ล่มดอกเขาบอกบ่ล่มดอก
ไปขึ้นไปไปพันพันท้ายพันท้ายขึ้นไปไปนี่คือเป็นคนบ่ไปพันท้ายขึ้นไปเจ้าน่ะ
<laughs>
อ๋อ
เอาไม่ยังบัตรที่นี่เออ
โอ้กำลังย่างไป
ไปไปต่อได้ปะอย่านั่งรุ่นเลยนะแว่นไฟแว่นน่ะนะมักรุ่นได้เลยเนี่ยพวกนี้เขาเจ้าขึ้นแต่ละคนน่ะ
เอาคนตรวจการเนาะผู้คุมงาน
โอ้ย
นั่งต่อ
บอกว่าอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
ตอนแรกตอนแรกว่าเดี๋ยวจะลุกไปแล้ว
เออเออ
เออบ่ใส่กันแล้วบ่ไปเลยบ่ตบ่
เดี๋ยว
ใจเย็นๆเด้อ
เออ
หลายเมตรเลยลงไป
ลุงไหมลุงดำลุงพันธุ์ลุงพื้น อืม
บ่ถือก็เจ็บคือเก่าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น็อตก็ซื้อมาสองนิ้วแล้วเนอะเพราะว่าตอนมาทั้งประกบแล้วย่อมันใหญ่
สองนิ้วแหละ
เขาบอกว่าสองนิ้วครึ่งไม่กระมังห้าสิบตัว
บทถือกระจางเลยข่อยก็ได้
เดี๋ยวไปจนสองนิ้วแล้วมันตอนนี้
บ่ผู้ใดมาเอาน้ำมันหมูมาทา
นี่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 คนนี้นี่นี่นี่คนนี้นี่นี่นี่
มันเสียสมๆมาแหละ
นี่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 คนนี้นี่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 ยิ้มอยู่นี่นี่นะคนนี้นะเห็นท้าอยู่นะเมื่อวันก่อนนี่นะ
หลักฐาน
อืม
ให้พี่กูเอามาท่าขาตะเกียวนะมันสนิมกินมันขาดแล้ว
ว่า
เออ บัตรอันนั้นนะมันมาได้คือบ่ได้ว่าบ่คักมันยังคักเพราะว่า
ปลอดใครนะบอก
มันมันบ่คักบ่เรื่องใด
ครับดูนะ
มันบ่คักกระดอ
จ้า
อะพอลูกซอยกันงานซอยกันนี่แหละคุณ
อืม
พอลูกเป็นงานซอยกันแล้วคุณก็แพงกันได้สู้
หายห่วงได้
โอ้ยอย่ามาขี่พญาอะไร
ขี่ปัญญา
เพื่อนข่อยไม่ได้ดำก็จะบอกโอ้ยพอพอลงซ้าแล้วพอ
โอ้ย
ไปนั่งอยู่เลยบ่
อืมไปนั่ง
เอาลงมาเอาท่านมา
เอาอันนี้ดิสั้น
เอามาท่าน
บ่สั้นเนี่ยบ่ใส่นี่ก่อนบ่
อ๋อยังไงคือขาสั่น
โอ้หัวหน้าใหญ่มาแล้ว
สั้นเดี๋ยวคือขาสั่นน่ะ
เรื่องพี่
มาเอาขึ้นมาเนี่ยนั่นน่ะ
ครับผม
เฮ้ย
จับมือ
ยังไงนี่
โอ้ยสองมือนะ
วายมันโมเมนแนวแล้ว
เอามาพี่คิดซื้อรอเอามาเร็วๆนี่ใจฮอดนี่
พันไปก็ได้
กระแลบกระแลบ
พี่โก้ช่วยช่วยจับ
แก๊บแก๊บแก๊บ
แล้วใส่หมูใส่หมู
อ่า
ข้างหลังมันไม่ออกกระแลบแก้วนะมาลงมาเจ้าลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะดึงนี่ผู้
พาเขาไปซื้อของ
อย่าดึงนี่ผู้
ถอยทั้งหลังก่อนนี่พ่อยกขึ้น
ยกนี่ขึ้น
ถอยหลังขึ้นเออ
มันไม่ตายหรอก
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อะไร
ห้ามฆ่าสัตว์
เออ
ยอดเลยว่ายดำ
แน่พูดคนเขาเคยแน่พูดดอก
มาลงมา
เต็มเลยนะเนี่ยมันมา
แขนนี่มา
เอามากับอาหารเรา
ว่าน้ำเสียงเนี่ยมันว่าเนี่ย
มันสีเดียวกันมาสีสร้างงานสร้างกันมากับตัวนั้น
คอยคอยยอมแล้วคอยบสู้คนตัวแขนแล้ว
ตัวดีจาง
ตัวนั้นมันจะเป็นสี
ตัวนี้ตัวนี้สีครีมตัวนี้จะซื้อมาเนี่ย
ป้า
จะซื้อมาอันสีครีมอันนั้นมันสีข้นบุรีตัว
ป้าแตนจะไปซื้อของยัง
ไปไปในบ้านไปเติมแก๊สแล้วก็ไปซื้ออะไรก็ไม่รู้
ไปเติมกัดอันนี้น้ำอยู่ในถังนี่ดิเหงื่อเข่าตาทำทาเสร็จออกนะสูเนาะ
สำหรับชั่วโมงนี้จะ เอาอะไรแป๊บแล้วครับโอ้ยเอาอะไรแป๊บแน่อย่าเอาอะไรแป๊บเดียว
ซ่อมแล้วระบอท่อน้ำนั่นซ่อมแล้วระบอ
ขยับ
ทากาวหรือยัง
ทาเก่าเรียบร้อย
เปิดน้ำหรือยังมาเนี่ย
มาตรฐานได้สามสี่ชั่วโมงเลยนี่
กินขนม
ครับ ขอบคุณครับ
พ่อขอกินหนก
ลุงข้าวโพดแซ่บเด้อนี่ลุงข้าวโพดนี่แซ่บเด้อนี่
อืมแซ่บบ่
เออ นี่แหละของแซ่บเลยน่ะ
นี่เขาบอกกิน
เอาบักขนมมันน่ะคือกินสั่น
ป้าที่บ้านซื้อมาเนี่ยแซ่บหลายเลยนี่
ของคอยกินแล้ว
ลุงนี่นี่อ้าวของอร่อยจริง อ่าให้บักดำนี่ดำข้าวโพดนี่อร่อยป้าที่บ้านแกซื้อมา
ไปบ้านไหนมันตัดมันตะไคร้มุนเล่นี่นะ
อ้าวแล้ว
เอาไปแค่นี้บอก
โอ้มีแต่งานเข้า
โอ้ลุงผมตัดใบมันออก
ยกมือเทแน่เลย
มีแต่งานเข้าข่อยเมื่อยเด้มื้อนี้
ยกมือเทแน่
มันช้าปุ่นน่ะ
โอ้ข่อยดูหมูข่อยเด้
ตัดไว้เพื่อ
มื้อเช้านี่ตื่นนอนเลยยัง
ทำได้
โอ้ไม่ได้ไปทิ้งมัน
แต่จะกินได้ไหมอีกเรื่องหนึง
ไม่เห็นน้องต้นโอมานานมากเลย
มันก็บ่ปิดเทอมเนาะคือ
อืม
ถ้าปิดเทอมมหนึ่ง
บ่ยามปิดเทอมเพิ่นก็บ่อยู่สิบอกว่าโดนจังไดตอนน้องมาเพิ่นบ่อยู่
ดังเนาะลำไยนี่ดังเนาะ
แล้วแม่ให้ต้องทำเหรอ
อืม
ดังสู่เขาบ่ได้ดอกถ้ามันบ่ใส่ไม้ก็บ่ดังดอกลำไยหั่นเออมันบอกแข่งกันกับข่อยติข่อยจะดังก็ได้
ไปเป็นเอ่อพรีเซนเตอร์กาแฟนี่กาแฟแจ่มใสกรีน
ไปทำอะไรนะหมาเห่านั่นนะโอ้ย
ไอ้ม่วนไฟอยู่ไสม่วนไฟ เอามาครับพอ
อืม
มาครับม่วนไฟเฮาอยู่ไสม่วนไฟเฮา